สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะข่าวที่เราจะคุยกันคือทรัมป์ลงนามคำสั่งคริปโตลั่นห้ามใช้ CBDC ตั้งทีมสร้างคลังสินทรัพย์ดิจิทัล สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัลโดยคำสั่งนี้มีชื่อว่าการเสริมสร้างความเป็นผู้นำของสหรัฐในเทคโนโลยีการเงินดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์หลังจากที่เขาเข้าประชุมร่วมกับเดวิดแซกหรือที่เรียกกันว่า White House เอ ไอ Crypto Czar ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์และคริปโตของทำเนียบขาว แซกมองว่าการดำเนินงานด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ จะช่วยให้สหรัฐสามารถครอบงำและเป็นผู้นำโลกด้านนี้ ทรัมป์ยังได้เสริมว่า คุณคิดว่ามันน่าตื่นเต้นไหม อาจจะไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้จะสร้างเงินมหาศาลให้กับประเทศ สำหรับคำสั่งใหม่ที่เกี่ยวกับ cryptocurrency มีเป้าหมายเพื่อจัดตั้ง คณะทำงานด้านตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลของประธานาธิบดีโดยมีเดวิดแซกเป็นหัวหน้าทีมทีมงานนี้จะมีตัวแทนจากหน่วยงานรัฐบาลสำคัญเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงยุติธรรม เอส อี ซี และ ซี เอฟ ที ซี หน้าที่หลักคือการศึกษาและวิเคราะห์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเพื่อให้คำแนะนำและข้อเสนอเกี่ยวกับการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล ภายในระยะเวลาประมาณ หก เดือนทีมงานจะต้องนำเสนอรายงานสรุปการศึกษาซึ่งจะครอบคลุมประเด็นสำคัญเช่นกรอบการกำกับดูแลและข้อเสนอทางกฎหมายนอกจากนี้ยังพูดถึงการสร้างคลังสินทรัพย์ดิจิทัลอีกด้วย นอกจากนั้นคำสั่งนี้ยังมีเนื้อหาที่ห้ามการออกการจัดตั้งและการใช้งานสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือ CBDC ในสหรัฐโดยให้เหตุผลว่าเป็นภัยคุกคามต่อความเป็นส่วนตัวเสถียรภาพระบบการเงินและอธิปไตยของประเทศพร้อมกับสั่งยุติแผนการพัฒนา CBDC ทั้งหมดทันที แคเรแคเวรองประธานฝ่ายนโยบายของ Coinbase ซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐกล่าวว่า การที่ประธานาธิบดีสนับสนุนสินทรัพย์ดิจิทัลและจัดตั้งคณะทำงานที่มีผู้เชี่ยวชาญภายนอกร่วมด้วยถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามชุมชนคริปโตมีความคิดเห็นที่หลากหลายต่อคำสั่งนี้ผู้สนับสนุน Bitcoin บางส่วนแสดงความผิดหวังเพราะคำสั่งไม่ได้ระบุว่า Bitcoin จะถูกใช้เป็นศูนย์กลางของเงินสำรองของประเทศอย่างที่คาดหวัง เซอร์ฮีทิคาผู้ก่อตั้งกองทุนคริปโตสลิกแคปิตอลกล่าวว่าการที่รัฐบาลสหรัฐซื้อ Bitcoin เพียงเหรียญเดียวอาจเป็นการจุดประกายให้รัฐบาลอื่นๆทำตาม นอกจากนี้ทรัมป์ยังได้อภัยโทษให้แก่รอส อูบริกผู้สร้างเว็บไซต์ซิลโรดที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ซึ่งเคยจำหน่ายยาเสพติดผิดกฎหมายโดยใช้ Bitcoin การตัดสินใจนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากชุมชนคริปโต คำมั่นสัญญานี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของทรัมป์ซึ่งเคยไม่เชื่อมั่นในสินทรัพย์ดิจิทัลแต่กลับมาให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมนี้และผลักดันโครงการคริปโตของตัวเอง รวมถึงดึงผู้บริหารในวงการคริปโตมาสนับสนุนแคมเปญหาเสียงของเขา เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ